ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราจะมาลองนะครับ split ระดับนะครับในส่วนของเลเวลที่มีอยู่เดิมนะครับในโปรแกรม ArchiCAD อันดับแรกนะครับผมดูในหน้าต่าง 3D ก่อนนะครับว่าในส่วนของแบบของผมนะครับจะมีประตูนะครับแล้วก็หน้าต่างที่อยู่ในระดับความสูงหนึ่ง นะครับแล้วก็ประตูหน้าต่างชุดหนึ่งที่อยู่ในระดับความสูงหนึ่งหลังจากนั้นนะครับสังเกตตัวหน้าต่างชุดหลังของผมนะครับผมจะทำที่ระดับความสูงแยกออกมาเลยผมอยากได้แบบนะครับแปลนที่โชว์เฉพาะแสดงผลแปลนนะครับระดับความสูงตัวนี้เท่านั้นนะครับเผื่อบางทีเราจะติดตัวบานกระทุ้งหรือนะครับตัวบานเกล็ดนะครับผมก็ปรับมาเช็คในรูปด้านก่อน นี่ครับรูปด้านเห็นไหมครับมันอยู่ใน story ชั้นที่1นะครับผมสร้างในแปลนชั้นที่หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นความสูงนะครับก็ยังอยู่ในชั้นที่1นะครับ คำสั่งตัวนี้นะครับผมจะเอาตัว View Map เข้ามาช่วยนะครับให้เราไปที่แท็บนะครับทางด้านขวานะครับแล้วก็เลือก View Map หลังจากนั้นนะครับผมขอสร้างโฟลเดอร์ก่อน นะครับผมสร้างเป็น test level ครับหลังจากนั้นนะครับผมดับเบิลคลิกค้างเอาไว้นะครับผมต้องการจะเซฟนะครับเลือกตัวที่ด้านล่างนะครับ save current view นะครับก็คือจะเอาวิวตัวนี้นะครับไปใช้งาน เขาจะให้เราปรับตั้งค่านะครับในส่วนของ View Map นะครับรอบนี้ผมสนใจเจ้า Cut Floor นะครับ ตัวแปลนนะครับผมสนใจนะครับระดับการตัดที่ 1.8 เท่าเดิม นะครับแต่ว่าผมจะเปลี่ยนนะครับชั้นที่มองเห็นนะครับด้านบนนะครับ Start Up ให้เป็น Current นะครับ Story Current Story คือชั้นที่เราอยู่นะครับก็คือชั้นที่ 1 มองเห็นที่ระดับความสูงแค่1.80 เมตรเท่านั้นนะครับตอบโอเคหลังจากนั้นแก้ชื่อนิดนึงนะครับเปลี่ยนเป็น Custom นะครับผมใส่ชื่อเป็น Cut นะครับแล้วก็ 1.8 นะครับ M ครับอันนี้เอา ID ออกประมาณนี้ กด Create สังเกตนะครับหน้าต่างชุดโซนบนนี้ก็จะหายไปละนะครับเพราะแสดงผลเฉพาะตัวคัตตัวนี้เท่านั้น หลังจากนั้นผมใช้ต่อเลยนะครับผมสร้างอีกตัวหนึ่งนะครับ Save Current View นะครับเปลี่ยนตัวนี้นะครับชื่อเป็น cut นะครับ 2.3 นะครับเมตร นะครับตอบ Create สังเกตนะครับตอนนี้ยังเป็นวิวเดิมอยู่นะครับผมเข้าไปแก้ไขโดยการเลือกไปที่วิวเดิม Setting ด้านล่าง หลังจากนั้นนะครับ Floor Plan เนื่องจากว่าเขาใช้ค่าเก่าอยู่นะครับผมปรับระดับตัวนี้เป็น cut 2.3 นะครับตามที่เรากำหนดไว้แต่ว่าชั้นที่มองเห็นผมเปลี่ยนเป็น above นะครับคือไปอยู่ด้านบนละนะครับยืนอยู่ด้านบนหลังจากนั้น current ชั้นที่อยู่นะครับชั้นที่อยู่ตัวนี้ นะครับ ผมก็ใส่ค่านะครับตัวชั้นที่ยืนอยู่ above นะครับเป็น 00 ด้านบนมองเห็นแค่ระดับ 00 นะครับ เพราะมิฉะนั้นเราก็จะมามองเห็นชั้นบนอีกถ้าเรากรอกความสูงลงไปนะครับ ชั้นที่ยืนอยู่นะครับก็คือ มองเห็นแค่นะครับ 2.3 นะครับ ลองตอบโอเคครับ แล้วก็ตอบโอเค เห็นไหมครับ ถ้าเราใส่ไปที่เกาะ 2.3 เห็นไหมครับ มันก็จะมองเห็นในส่วนของตัวนี้ด้านล่างด้วยนะครับ ผมกด setting อีกครั้งครับ กด cut plan นะครับกรอกค่าตัวนี้นะครับ เป็นนะครับระดับแค่ ความสูงความลึกนะครับที่มองเห็นนะครับ ด้านบน 2.3 นะครับ ด้านล่างนะครับ 2.3 แล้วก็ตอบโอเคนี่ครับเขาก็จะมองเห็นเฉพาะแปลนที่ระดับความลึกนะครับ 2.3 นะครับ ก็คือเหมือนแค่ก้อนความสูงแค่ 2.3 เท่านั้นนะเราก็สามารถทำ detail นะครับตัว Split Level แยกมาจากตัว Floor เดิมนะครับ ส่วนตัวนี้ก็สามารถทำเป็น Shop Drawing ได้ปกตินะครับ โดยการใช้จาก View Map นะครับ เอาไว้ในส่วนเจอในคลิปถัดไปนะ